ก็ใช้เสียบไปเลย เพราะว่าดอกไม้ที่เราจะทำวันนี้ จะเป็น ป้าหวานจะทำเป็นดอกรัก นะคะ ซึ่ง บางคนอาจจะคิดว่าโอ้ปั้นได้ด้วยเหรอคะดอกรักเนี่ยค่ะ เพราะว่าดอกรักนี่ แม้นบางครั้งป้าหวานอาจจะบอกได้ว่าเด็กบางคนอาจจะไม่รู้จักเลยก็ได้ว่า ดอกรักเนี่ย หน้าตาเป็นไง แต่ดอก ถ้าหากว่าป้าหวานปั้นไปแล้ว คอยสังเกตดูนะคะว่าดอกรักเนี้ยจริงๆแล้ว เด็กๆหรือ ผู้ใหญ่ก็ตามเนี่ยจะเห็นอยู่ใน พวงมาลัยที่เรา ถวายพระนี้ค่ะ จะเป็นใสๆตรงที่ใช้ทำพวงมาลัยอะค่ะ แล้วก็ บางครั้งเราก็จะใช้ในการที่จะไปทำพานพุ่ม สำหรับ แสดงความเคารพผู้ใหญ่อะค่ะ ดอกรักเนี่ยถ้าเป็นชื่อภาษาอังกฤษชื่อเขาคือ Crown Flower นะคะ อันนี้ก็เป็นความรู้อย่างหนึ่งนะคะ เอาละค่ะ ครั้งเนี่ยเราก็สามารถ ปรับปรุงวิธีการที่เอามาเล่นได้ ขั้นแรกป้าหวานจะปั้นเป็นลักษณะลูกกลมๆขาวๆนี้ก่อนนะคะ จริงๆแล้วป้าหวานควรจะให้ดูตัวอย่างว่าหลังจากปั้นไปเนี่ย ดอกมันจะออกเป็นลักษณะไหนดีกว่านะคะ แต่ว่า อันนี้ป้าหวานปั้นไว้แต่ยังไม่ได้ตกแต่งอะค่ะแต่ว่ารูปทรงดอกจะคล้ายอย่างนี้ แต่เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งนี้เพิ่มเติมแล้วก็ เสียบแจกันไปร่วมกับดอกที่เราจะปั้นด้วยอะค่ะ เราได้ส่วนหนึ่งแล้วนะคะ ทีนี้ เนื่องจากว่าตัวดอกรักเนี่ยเขาจะมีทั้งหมด5แฉก นะคะตัวดอกจริงป้าหวานก็จะใช้ปั๊มอันนี้ซึ่งปกติไอ้ตัวส่วนเนี้ย จะติดมากับอุปกรณ์ในการปั๊มเป็นรูปดอกรูปอะไรของเขาอะค่ะ แต่ว่าป้าหวานเห็นว่า ตรงนี้เราสามารถใช้ประโยชน์มันได้ป้าหวานทำเนี้ยค่ะ เราต้องการให้มัน เป็นส่วนที่ตั้งขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้ว ป้าหวานก็ จะดึงเป็น ดอกรักนะคะหรือ Crown Flower เราจะไม่กลมเลยทีเดียวเราก็จะให้เป็นทรงสูงนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะกด ได้ละแล้วก็ค่อยๆเอาตัวที่เป็น ตัวแบบออกมาค่ะตัวนี้ค่ะ ทีนี้เนื่องจากตรงนี้ค่ะเดี๋ยวป้าหวานชี้ดู ตรงนี้ถ้าเป็นดอกของดอกรักจริงๆอ่ะมันจะมีงอนขึ้นมานิดนึงนะคะ ดังนั้นเนี่ยป้าหวานก็จะใช้วิธีตัดแต่งที่เป็นตรงส่วนปลายตรงนี้ด้วยอะค่ะ ซึ่งเราก็ ตัดแป้งที่ไม่ต้องการออก แล้วเดี๋ยวเราค่อยๆแต่งไป ลองคิดต่างใช่ค่ะ การคิดต่างคือการสร้างสรรค์ผลงานใหม่ สร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นมา จากการคิดต่างค่ะ เราไม่จำเป็นจะต้อง ยึดติดกับสิ่งที่เขาให้มาอย่างเดียวอะค่ะ เอาละค่ะตอนแรกเราจะได้อย่างนี้ก่อนเดี๋ยวป้าหวาน จะตัดแต่งตรงปลายๆเขาอีกนะคะ สนุกมากเลยนะคะถ้าเราทำอย่างมีสมาธิ พร้อมที่ เราก็จะได้ผลงานที่สวยงามด้วยอะค่ะ เราก็ลอกเลียนจากธรรมชาติของดอกไม้อะค่ะ เราก็สังเกตว่าธรรมชาติของดอกไม้นี่เป็นยังไง แล้วเราก็จินตนาการว่าเราควรจะปั้นเป็นแบบไหนอะค่ะ เท่ากับว่าเรามีความคิด how to ขึ้นมาค่ะ นะคะ ได้เป็นเช่นนี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วป้าหวานก็ใช้เนี่ยอาจจะใช้ตรงนี้ช่วยจัดเขานิดนึง นะคะทั้งหมดเนี่ย จัดตรงนี้จัดตรงนี้ ไปปั๊บเราทำอย่างนี้ค่ะ เพราะดอกเขาจะมีงอนขึ้นมานิดนึงแบบนี้ ถ้าหนูๆไป ที่ตลาดหรือสังเกตดอกรักที่เป็นมาลัยไหว้พระที่เราซื้อค่ะ คล้ายมงกุฎนะคะเขาถึงในภาษาอังกฤษจึงเรียกว่า Crown flower เพราะว่ามีลักษณะของดอกนี้จะเป็นคล้ายมงกุฎนะคะ จริงๆใน เกี่ยวกับ ขนมเราก็จะมี ขนมจ่ามงกุฎนะคะแล้วอันนั้นเนี่ยเดี๋ยว ป้าหวานจะชวนปั้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็ไม่ยากเหมือนกันนะเราได้ส่วนหนึ่งแล้ว นะคะเนี่ย สวยเลยทีเดียวค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นเนี่ยป้าหวานก็จะทำส่วนที่เป็นฐานตรงนี้ค่ะ ส่วนกลีบดอกข้างล่างอีกครั้งหนึ่งค่ะ ไม่ยากค่ะ อีกอันหนึ่งอะแล้วเราก็จะใช้ประโยชน์จากแป้นพิมพ์ ซึ่งได้มาจากแป้งโดอะค่ะ เราไม่ต้องการหนามาก ก่อนจะปั้นเป็นกลมๆก่อนนะคะ เสร็จแล้ว ง่ายที่สุดก็คือเราจะใช้ไม้ทัดอันใหญ่หน่อยนะคะกดลงไปเลย อันนี้จะรวดเร็วดีแต่ก็จะเสริมด้วยอันนี้ก็ได้ แล้วแต่ถนัดนะคะ บางคนก็ชอบที่จะ ใช้ตัวนี้ช่วยนะคะ ได้ส่วนที่จะเป็นข้างล่างละ เสร็จแล้วเราใช้ตัวนี้ ตัวกดเนี้ย แม่พิมพ์ตัวนี้ปั๊มออกตรงนี้ไม่สวยเป็นไร เนี่ยค่ะ เนี่ย ตรงๆค่ะแล้วกดลงไปตรงๆนะคะ ปึ๊บ เอาออกเราก็ได้ส่วนที่เราต้องการแล้ว ส่วนที่เราไม่ต้องการก็เก็บใส่กล่องไว้ก่อน เพื่อที่ไม่ให้เขาแห้งนะคะ ทีนี้เราก็ได้ส่วนที่เป็นดาวละเนี่ยค่ะ ด้านล่าง เราก็ จะนำส่วนแรกเนี่ย มาติดลงไปข้างบน ซึ่งต้องให้ตรงส่วนนี้นะคะ ก่อนที่ดูตรงส่วนนี้ค่ะ กับตรงส่วนที่เป็นตรงนี้ค่ะ ต้องสลับกัน วางปักลงไป แล้วก็กดไปนิดนึงนะคะ เอาละค่ะ ได้แล้ว เสร็จปั๊บ เราก็แต่งตรงส่วนที่เป็นใบเนี่ยค่ะ ไม่ใช่ใบ เสร็จแล้วเราก็จะแต่งเป็นส่วนที่เป็นกลีบดอกชั้นล่างอะค่ะ เราก็ใช้นิ้วมือเราเนี่ยค่ะ เราก็ใช้นิ้วมือของเราเนี่ยค่ะในการ กด อุชิต เราก็ใช้นิ้วมือของเราเนี่ยค่ะในการกดกลีบดอก แต่งกลีบดอกนิดนึง ค่ะ ใช้นิ้วมือดีที่สุดเราจะลงน้ำหนักให้พอดีอะค่ะ ได้แล้ว โอเค ดูเหมือนยากแต่ก็ไม่ยากนะคะ เพราะว่าอยู่ว่าที่ทักษะของเราถ้าเราหัดปั้นบ่อยๆ เราก็จะได้ เราได้2ดอกละแต่ทีนี้ป้าหวานจะปั้นส่วนนี้ให้เสร็จก่อน จะปั้นอันนะคะปั้น ตัวต่อไป ดอกต่อไปนะคะป้าหวานจะปั้น3ดอก ค่ะ ป้าหวานจะปั้น ดอกรัก ค่อยๆเอาออกค่ะ แล้วก็ทำเหมือนครั้งแรกตัดส่วนที่ไม่ต้องการออก ทำเร็วขึ้นนิดนึง ปึ๊บ เราได้ส่วนนี้แล้วต่อไปเราก็ทำส่วนฐาน ด้านที่เป็น ลวดลายขึ้นมาค่ะ ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ถ้างานที่เกี่ยวกับศิลปะเนี่ย เราก็ค่อยๆทำนะคะ ไม่จำเป็นต้องรีบร้อน การทำงานศิลปะเป็นการฝึก ความประณีตของอารมณ์เราด้วยค่ะ ให้เราเป็นคนที่มีความ ประณีตมากขึ้น มีความใจเย็นนะคะ รู้จักรอ งานปั้นเนี่ย ป้าหวานเห็นสำหรับเด็กๆอาจจะ เพิ่งเริ่มต้นก็จะปั้นงานง่ายๆส่วน เด็กที่โตขึ้นเล่นแป้งมาเยอะแล้ว นิ้วมือ เรารู้จักทำงานชิ้นงานได้ดีแล้วเนี่ยป้าหวานก็เห็นว่าควรจะ ได้ทำ ชิ้นงานซึ่งละเอียดมากขึ้นนะคะ เพราะว่าป้าหวานเชื่อว่าสติปัญญาของเด็กๆเดี๋ยวนี้ สามารถที่จะ ได้ผลงานที่ดีที่สวยงามได้อะค่ะ เด็กๆเดี๋ยวนี้เก่งอะค่ะ การที่ให้ ทำสิ่งที่ง่ายเกินไปบางครั้งป้าหวาน เห็นว่า มันน่าเบื่อค่ะสำหรับคนเก่งๆเราได้ส่วนหนึ่งแล้วส่วนที่เป็นฐานอย่างเมื่อกี้ เหลืออีกชิ้นส่วนหนึ่ง นะคะ ไปตรงๆ ปึ๊บนะคะกด เพื่อให้ได้ตัวที่เป็นสาม เป็นตัวฐานข้างล่างอะค่ะ ตอนนี้ได้เร็วแล้ว โอเคได้ส่วนนี้แล้ว อย่าลืมนะคะส่วนนี้เราต้องระวังในการที่ไปวางข้างล่าง ให้ตรงส่วนนี้ค่ะ เดี๋ยวป้าหวานเอาขึ้นมาให้ดู เวลาเราวางไปเนี่ยให้มันสับวางกันนะคะเนี่ย ให้มันสับวางกัน นะคะ กดไปเบาๆเดี๋ยวเขาก็ติดนะคะ เสร็จแล้วก็แต่งกลีบใบ กลีบดอกข้างล่างอะค่ะ อย่างเช่นดอกอื่นๆ พอชำนาญแล้วเราก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บได้อะค่ะ ได้3ดอกละป้าหวานจะทำแค่3ดอกแต่ทีนี้เรายังขาดส่วนที่เป็นตกแต่งอีกอันหนึ่งซึ่งเราใช้สีเขียวในการแต่งนะคะ เนี่ย เราก็ใช้ สีเขียวนะคะ สีเขียวติดลงไปที่ด้านบน ก็ล้อเลียน เรียกว่าลอกเลียนข้างบนนะคะของตัวดอก วันนี้ป้าหวานจะทำเป็นแค่ก้านดอกแค่นี้นะคะ เสร็จลายของเขาแล้วก็แต่งได้ค่ะ อันนี้ บางคนอาจจะไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็แต่งนิดหน่อย อาจจะใช้ตัว นี้ แต่งเหมือนกันก็ได้ค่ะ บางท่านก็อาจจะใช้ไม้จิ้มฟัน แต่ง ค่ะ เอาละค่ะเราได้ เอาละค่ะเราได้ ดอกไม้คือ ดอกรักที่เราต้องการละ3ดอกป้าหวานก็จะเริ่ม เอาไปเสียบ นะคะหวานใช้ด้านนี้ หวานมี คัตเติ้ลบัดเนี่ยค่ะเสียบไปตรงกลางเลย นะคะ ตัวนี้ที่ป้าหวานทำทิ้งไว้แล้วนะคะ แต่ว่าป้าหวานมีอันนึง ที่ว่าอยากจะบอกนะคะเดี๋ยว เราจะให้ ส่วนที่เป็น ที่เราเสียบเข้าไปเนี่ยให้เขาอยู่ทน เรียบร้อยดีอะค่ะ หวานจะทำอย่างนี้ หวานจะใช้หลอดเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้ ดอกไม้หรือก้านดอกไม้เนี่ย สามารถตั้งอยู่ได้ บนแป้งค่ะ หวานทำ3ดอกใช่ไหมคะหวานก็จะ จิ้มไว้3ดอกเลยทีเดียว ทำไว้3ก้าน นะคะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วเมื่อตรงนี้ที่เราได้แล้วอะค่ะ นะคะป้าหวานก็จะเสียบไปที่ตรงนี้เลย เขาก็จะอยู่สวยดี อันอื่นก็เช่นกันนะคะ มันก็เสียบไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้อีกอันหนึ่ง ก็ ไม่ยากนะคะ เพราะว่า สิ่งเหล่านี้เป็นการใช้ความคิดสร้างสรรค์จริงๆนะคะ ได้ อีกหนึ่งอัน ค่ะได้แล้วค่ะ อันนี้เราจะทำ ตกแต่งข้างล่างโดยวิธีการ ได้แล้วนะคะ ดอกรักค่ะโดยการปั้นจากแป้งโด ดอกรักจากแป้งโด ทีนี้ฐานข้างล่างเนี่ย เราก็สามารถตกแต่งได้เพิ่มเติมได้ โดยเราใช้เนี่ยค่ะ ดิน ไม่ใช่ค่ะโดยเราใช้ นี้นะคะป้าหวานจะทำให้ดู ใช้เนี่ยค่ะ แป้งโดสีเขียว เราก็มาทำเป็นเส้นเล็กๆ หรือมีสนุกอีกอย่างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวป้าหวานจะทำให้ดู ป้าหวานใช้ อันนี้ค่ะ สำหรับป้อนยา ค่ะ ทีนี้ Amazing มากเลยนะคะ แต่ว่า เดี๋ยวเราทำกันง่ายๆเลยค่ะ นะคะ เราใช้สีเขียวเนี่ยค่ะ ใส่เข้าไป นะเราก็ใส่ไปเยอะหน่อยได้เลยค่ะ เพราะว่า เราจะแต่งข้างล่างให้สวย นะคะ ก็ใส่เข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ ตรงธรรมดาเลย ไม่ยุ่งยากอะไรอะค่ะ ป้าหวานใช้แค่นี้ก่อน นะคะ ปึ๊บ นี่แหละค่ะ ใช้ประโยชน์จาก สลิงของเราที่สำหรับป้อนยาของน้องๆ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็กดไปเลย กด ปึ๊บ หนูอยากจะให้ มี การตกแต่งตรงนี้กี่อย่าง เราก็ใส่ไปเลยค่ะ ให้มันเป็น คล้ายกับเราใช้วัสดุ อุปกรณ์อะไรมาแต่งเพิ่มอะค่ะ เพื่อความสวยงาม นะคะ ได้ละ ทีนี้เราอยากจะได้เพิ่ม เราก็ สามารถใช้ใส่เข้าไปเพิ่มได้อะค่ะ นี่ป้าหวานได้ส่วนหนึ่งละป้าหวานก็จะทำเป็น แผ่นเล็กๆ เป็นคล้ายใบไม้หยอดลงไปอะค่ะ ทำเล็กๆไปเหมือนไม้แบบลักษณะไหน เราก็ใส่แต่งไปอะค่ะ ก็มีทั้งเป็น หลาย เขาเรียกว่าหลาย texture อะค่ะ ให้มีการตกแต่งเป็นมิติอะค่ะ งดงาม สวยงามมากเลยอะค่ะ โอเคเลยใช่ไหมคะ ดอกรัก ดอกรักที่สวยค่ะ หรือเรียกว่า Crown Flower ชื่อไทยก็คือดอกรักค่ะ ชื่อดี ชื่อเป็นมงคล ถ้าเรามอบให้ใครหมายถึง แสดงถึงความรักตรงๆเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นชื่อไทยก็คือดอกรัก ถ้าเป็นชื่อภาษาอังกฤษก็จะเป็น Crown Flower เนื่องจากว่าลักษณะของเขาเนี่ยจะเหมือนกับมงกุฎนะคะ จะเป็นตัวงอนช่อ texture ขึ้นมาคล้ายกับมงกุฎนะคะ โอเค สำหรับวันนี้พอแค่นี้กันก่อนนะคะ แล้วป้าหวานจะมาปั้นอย่างอื่นให้ดูกันใหม่นะคะ